แข็งมากอะ นี่ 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 ทุกคน นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ดูหนอนไม้ไผ่นะ นี่ นี่ ทุกคนเจอไหมครับ นี่ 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 อันแรกก็เจอเลยครับทุกคน เห็นไหม กำลังเจาะเลยนะทุกคนนะ นี่กระดึบกระดึบกระดึบแบบนี้นะ เขาเรียกว่ารถด่วนนะทุกคนนะ ผมจับให้ดู นี่ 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 ทุกคนเจอไหมครับ นี่เขาเรียกว่าหนอนไม้ไผ่นะทุกคน ตัวแบบใหญ่มากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลย ผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ เป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผม ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยอยู่บนยอดเขาเลยนะครับผม ท่ามกลางป่าไผ่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่พักเก่าของผมนะครับผม ที่อยู่บนยอดเขาและที่ผมเนี่ยทำกับถุงซีนอาหารนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ที่พักตรงนั้นเนี่ยจะผุพังไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบเหมือนกัน เพราะไม่ได้เดินทางเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆ เลยนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยฝนก็ตกค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็ลมแรงด้วยนะครับผม ผมเนี่ยก็กลัวว่าพายุลมเนี่ยหรือว่ามันจะหักใส่พวกต้นไม้นะครับที่มันแห้งนะ มันพัดมาเนี่ย ไอ้พวกกิ่งไผ่อะไรเนี่ยมันจะร่วงใส่นะครับ อาจจะผุพังไปได้นะ มีส่วนนะครับผม ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคน ช่วงนี้เนี่ยหน้าหน่อก็ขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็จะบอกให้เห็ดนะครับทุกคน เห็ดไผ่หรือว่าเห็ดไม้ไผ่เนี่ยเยอะมากๆ เลยนะ บริเวณที่ผมอยู่นะทุกคนนะ นี่นะครับ ดูดิทุกคน ไอ้พวกนี้เนี่ยคือมันแก่หมดแล้วนะครับผม เยอะมากๆ นะทุกคนนะ เยอะจริงๆ เลยนะครับผม นี่มันจะขึ้นตามพวกกอไผ่แบบนี้นะ อันนี้มันแก่แล้วนะทุกคนนะ คือมันแห้งจะตายอยู่แล้วนะครับ ดูเต็มไปหมดเลยนะทุกคนเนี่ย นี่นะครับผม มันขึ้นตามหน่อหรือว่ากอไผ่เนี่ยมีเกือบทุกจุดเลยนะทุกคนนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีนะ จุดนี้ก็มีนะครับผม แล้วก็หน่อไม้กำลังขึ้นเยอะเลยนะทุกคนนะ ดูดิ หน่อไม้ลวกกำลังขึ้นเยอะเลยนะครับผม นี่ ถ้าใครสนใจหน่อไม้ลวกก็ทักมาได้นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำอยู่เลยนะครับทุกคน คือหาตามป่าตามเขาแบบนี้เลยนะครับผม นี่บอกเลยว่าเยอะมาก แต่เห็ดลวกเนี่ย หรือว่าเห็ดไผ่ลวกเนี่ยไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้หาขายนะทุกคนนะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันอยู่ได้ไม่นานนะครับผม แต่ถ้าเป็นหน่อไม้ลวกเนี่ยกำลังทำอยู่เลยนะครับผม ทุกคนดูดิ เยอะมากนะทุกคนดูดิ ว้าว หน่อสวยๆ เลยนะทุกคนนะ เยอะมากๆ ด้วยนะทุกคนดู ว้าว โอเค ยังไงเดี๋ยวเราเดินทางไปที่พักเก่าเลยทุกคน นี่นะครับทุกคนดูดิ เยอะมากนะ เห็ดไผ่ลวกเยอะมากๆ นะ มันขึ้นตามกอไผ่เกือบทุกกอเลยนะทุกคนนะ ไป เดินทางกันเลยดีกว่านะครับผม ระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ยทุกคน ผมเนี่ยจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูวิธีหาหนอนไม้ไผ่นะครับ ทุกคนนะนี่นะครับมันจะเป็น เขาเรียกว่าหน่อไม้ที่ขึ้นใหม่นะทุกคนนะเป็นหน่อไม้อ่อนนะทุกคนนะแต่มันจะมี ของเรียกว่าร่องรอยการเจาะของพวกหนอนนะทุกคนนะไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะสังเกตได้ง่ายๆนะดูตามหน่อไผ่อ่อนๆเลยนะมันจะมี จุดที่หนอนมันเจาะนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ไอ้นี้เนี่ยหนอนเจาะด้านนี้นะครับนี่ หนอนเจาะด้านนี้เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ทุกคนได้ดูเลยครับหนอนนี้นะไอ้พวกนี้เนี่ย หน่อมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแก่นมากๆเลยนะทุกคนนะคือว่ามันจะแข็งนะแต่ดูเหมือนมันจะอ่อนอย่างนี้นะแต่มันจะเป็นหน่อที่แข็งนะมันจะมีร่องรอยของการเจาะของไม้ หนอนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะ มาฟันให้ทุกคนดูเลยนะครับผมมาดู แข็งมาก นี่ ทุกคน นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะดูหนอนไม้ไผ่นะนี่ ทุกคนเจอไหมครับนี่ อันแรกก็เจอเลยครับทุกคนเห็นไหมกำลังเจาะเลยนะทุกคนนะ นี่กระดึบกระดึบกระดึบแบบนี้นะเขาเรียกว่ารถด่วนนะทุกคนนะ จับให้ดู นี่ทุกคนเจอไหมครับ นี่เขาเรียกว่าหนอนไม้ไผ่นะทุกคนตัวแบบใหญ่มากนะครับทุกคน นี่ตัวยังใหญ่เลยนะดูดิ นี่นะครับผม ถ้ามันมีเยอะๆเนี่ยสามารถนำไปคั่วนะทุกคนหรือว่าย่างไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันเลยนะครับผมไอ้พวกนี้เนี่ยขายกันค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเลยนะทุกคนดูดิ นี่นะครับตัวใหญ่มากนะ นี่นะครับผม ก็มันจะมีหลายชนิดนะทุกคนนะแต่ถ้ามันเป็นตามพวก เขาไว้หน่อไม้นวลนะครับทุกคนหน่อไม้นวลเนี่ยไอ้หน่อไม้ใหญ่ๆนะที่มันมีแมงจอเนี่ยไอ้พวกนี้ตัวมันจะเล็กกว่านี้นะทุกคนตัวมันจะเล็กกว่านี้แต่มันจะได้ความยาวนะตัวมันจะยาวมากๆเลยที่เราจะเห็นขายตามท้องตลาดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมีค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะไอ้หนอนพวกนี้เนี่ยอยู่ตามไม้ไผ่แบบนี้มันเป็นหน่อเล็กนะทุกคนนะมันก็จะมีค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับผมบางหน่อเนี่ยก็มีแค่ตัว2ตัวแค่นั้นแหละนะทุกคนนะดูดิ นี่นะครับทุกคนเจอไหม โห อ้วนบล็อกเลยนะทุกคนนะตัวใหญ่มากอ้วนเลยนะทุกคนดูดิ อ้วนมากนะทุกคนนี่ นี่อ้วนมากๆเลยนะนี่เดี๋ยวเราก็จะปล่อย ก็สังเกตง่ายๆนะทุกคนนะดูตามเขาเรียกว่าไม้ไผ่นะครับคือไม้ไผ่อันไหนที่มันเป็นหน่อที่แทงใหม่นะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นหน่อที่แทงใหม่แล้วมันจะมีร่องรอยของการเจาะของแมลงนะครับนั่นแหละไอ้พวกนี้จะมีหนอนรถทุด่วนหรือว่าหนอนไม้ไผ่แบบนี้แน่นอนนะครับทุกคนนี่ เจอไหมครับนี่ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยนะเดี๋ยวลองไปเซิร์ฟหาอีกสัก หน่อสองหน่อว่าจะเจอไหมครับไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผมอันนี้ก็ทิ้งไว้เนี่ยผมไม่ได้เอาไปกินนะทุกคนนะแต่แค่มาสาธิตให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูกันนะครับผม
พังหมดแล้ว โอ้ตายเลย
นี่นะครับคืออีกหน่อไม้หนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยเจอนะทุกคนนะนี่นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ยฟันโดนนะทุกคนดูตัวเล็กเล็กกว่านะ เล็กกว่าเยอะเลยนะครับตัวนี้คือมันยังไม่โตนะนี่ทุกคนเจอไหม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลย โอเคตัวนี้ตายไปแล้วนะครับผมอ่ะเราก็มาดูที่พักของผมนะ ที่พักของผมเนี่ยก็ยังพักได้นะทุกคนแต่ก็ เอาง่ายๆคือทรุดโทรมลงไปเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวพามาดูนะครับผมดีทุกคนเจอไหมครับ คือรอยรั่วค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยดูดิ มันร่วงลงมาอย่างนี้เลยนะทุกคนนะดูดิ ตรงนี้มันร่วงลงมาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมก็จะยกขึ้นสักหน่อยนะทุกคนนะ ก็ ถามว่าพักได้ไหมก็ยังพักได้เหมือนเดิมนะทุกคนนะแต่แค่แบบ ช่วงฝั่งนู้นเนี่ยมันอาจจะมีถ้าฝนตกสาดมาก็อาจจะเปียกเนาะแต่ผมคาดว่าน่าจะกันฝนอยู่ 100% นะทุกคนนะเพราะข้างในเนี่ยฝ้าเนี่ยหรือว่าไม้อะไรดูจากร่องรอยเนี่ยดูรู้เลยนะคือมันไม่โดนฝนนะไอ้พวกนี้เนี่ยถ้ามันแห้งมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะถ้ามันโดนฝนเนี่ยมันจะมีการขึ้นราด้วยนะแต่อันนี้ไม่มีการขึ้นรานะทุกคนนะ นี่ก็ยังดีเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะยกอันนั้นขึ้นกันก่อนนะทุกคนนะ
กรอบหมดแล้วนี่หว่า
ตอนนี้เนี่ยไฟของผมก็ติดดีแล้วนะครับ ทุกคนคือบรรยากาศเนี่ยลมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนะครับ ทุกคนที่พัดไปมาไปมาเนี่ยกิ่งไผ่เนี่ยมันเวลาโยกนะมันก็จะมีเสียงนะครับ ทุกคนอิดแอดอิดแอดนะบางทีก็จะเป็นเสียงกิ่งไม้หักเหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะตรงนี้เนี่ยมันดีไปอย่างนะมันอยู่ที่ที่แบบไม่มีต้นไม้แห้งนะปกคลุมนะถ้ามีต้นไม้แห้งนะมันเสี่ยงที่จะตกลงมาใส่ได้นะครับ ผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่ผมเป็นไข้มาลาเรียขึ้นมาเนี่ยทุกคนเนี่ยผมโดนยุงกัดเนี่ยมันจะเป็นตุ่มตุ่มตุ่มแดงๆนะเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยสองข้างเลยนะทุกคนคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะเวลาโดนยุงกัดแล้วมันค่อนข้างที่จะคันนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะตั้งแต่เป็นไข้มาลาเรียเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเวลายุงกัดปั๊บเนี่ยมันจะมีตุ่มแดงๆนะแล้วก็คันด้วยนะทุกคนนะก็ต้องระมัดระวังนะเลยต้องรีบก่อไฟแบบนี้นะทุกคนคือยิ่งมืดเนี่ยยุงยิ่งมาเยอะนะทุกคนไม่ก่อไฟเนี่ยอยู่ไม่ได้นะทุกคนนะนี่ครับเดี๋ยวรอให้ไฟเนี่ยมันมอดกว่านี้หน่อยก็เราก็จะมาทำกับข้าวกินกันเลยนะครับ ทุกคนมา โอเคครับทุกคนตอนนี้กับข้าวของผมก็พร้อมที่จะทานแล้วนะครับส่วนข้าวเนี่ยผมหุงมาจากที่บ้านเลยนะครับผมซึ่งเมนูที่ผมมาทำเนี่ยวันนี้จะเป็นไข่เจียวนะครับผมทุกคนนี้นะครับผมไข่เจียวแล้วก็ อันนี้เนี่ยผมมาต้มนะครับเอามาต้มมีฟักทองมีตับไก่มีไก่มีไข่นะครับรวมกันเป็นหมดเลยนะเอาไว้ต้มกินนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ที่ผมห่อมาจากบ้านเนี่ย จะเป็นลาบนะครับผมแล้วก็พวกผักสะระแหน่นะครับผมแล้วก็ถั่วพูนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ โอเคมาก็หิวข้าวแล้วนะทุกคนมืดสนิทแล้วนะครับผมเรามาทานข้าวกันเลยดีกว่านะครับมา ลองลาบก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนลาบ คำใหญ่ๆเลยอะ ไข่ นี่นะครับลาบทุกคน นี่ครับ ยังไงในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับผมหลังจากที่ ทานข้าวแล้วก็ดื่มกาแฟเสร็จนะครับที่พักตรงนี้ก็ยังพักได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะทุกคนนะครับผมซึ่งในช่วงมืดๆมาเนี่ยคือเวลาก่อไฟเดี๋ยวควันมันก็จะเข้ามาข้างในนะมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับในการไล่ยุงด้วยนะครับทุกคนแต่
เวลานอนแบบนี้เนี่ยเราก็พอหายใจออกนะแต่ถ้าเรานั่งปั๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอยู่แทบไม่ได้เลยนะ ซึ่งข้างในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอบอ้าวด้วยนะครับทุกคนนะคือลมเนี่ยไม่ค่อยสามารถแบบถ่ายเทดีได้นะครับทุกคนคือแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับช่วงหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนนะครับทุกคนไปถึงจะเย็นสบายนะแต่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่านอนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับผมครับคืนนี้ก็ฝันดีครับ
สวัสดียามเช้าด้วยนะครับทุกคนเช้านี้เนี่ยผมก็ตื่นขึ้นมาแต่ค่อนข้างที่จะเช้าพอสมควรเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ย แทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับทุกคนนะซึ่งยุงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับหลังจากที่กองไฟของผมเนี่ยดับไปนะทุกคนนะยุงก็เริ่มมากัดผมนะผมก็เลยแบบต้อง ก่อไฟค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเช้านี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้ต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟแล้วนะเพราะขี้เกียจก่อกองไฟอีกแล้วนะครับผมทุกคนเพราะทนยุงไม่ได้จริงๆนะยุงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะออกจากตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการที่กลับเข้ามาดูที่พักเก่าๆของผมนะว่ามันผุพังไปขนาดไหนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือว่าอะไรก็จะกลับมาซ่อมแซมในจุดต่างๆนะทุกคนนะผมก็ต้องกลับไปเช็คที่พักเก่าๆของผมเนี่ยหลายจุดมากๆเลยนะครับผมเพื่อให้มันอยู่แล้วก็คงทนได้นานนะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายท่านเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ย ทำหลังคาที่พักแต่ละที่เนี่ยให้ครบทุกที่เนี่ยผมก็ อยากจะทำนะทุกคนคืออยากจะทำทุกจุดเลยนะทุกคนแต่บอกเลยว่าการที่เราจะทำเนี่ยมันใช้งบค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมถ้าผมทำหลังคาทุกจุดเนี่ยผมว่าผมอาจจะไม่ไหวนะทุกคนนะโอเคครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามด้วยว่า คลิปหน้าเนี่ยผมจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย